เต้าหู้ เต้าหู้ เมื่อกี้เต้าหู้เห็นไหม ฮะ หนูเห็นไหมมันมีกระต่ายนิสัยไม่ดีอยู่ตัวหนึ่งอะเมื่อกี้ มันพุ่งใส่แม่หนูเห็นไหมฮะ กระต่ายนิสัยไม่ดีอะ น้องเห็นไหม ฮะ นิสัยไม่ดีเลยมันต้องโดนตีเนาะกระต่ายตัวนั้นอะมันไปไหนแล้วไอ้กระต่ายตัวนั้นอะไอ้ตัวขี้ดื้ออะ อย่าเพิ่งมาหาแม่ ให้แม่คุยก่อน ไอ้กระต่ายตัวขี้ดื้อมันไปไหนไอ้ตัวนั้นอะ ฮะ ไอ้ตัวที่มันพุ่งใส่แม่อะมันไปไหน ฮะ มันทำนิสัยแย่มากเลยนะลูกเนาะ โอ้แย่แย่โอ้ โอ้ โอเคโอเคโอ้แย่โอ้ โอเค ตัวนี้อ่ะกระต่ายตัวนี้อ่ะเอานิสัยน่ารักนะ น่ารักเปล่า โอ้น่ารักอืมน่ารักอ่ะ โอเคลูกอีตัวนิสัยไม่ดีมันไปแล้วนะ ใช่ไหม มันหนีไปแล้วนะ